นะครับวงดุริยางค์จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบาร
เนื่องในการจัดงานเฉลิม
ราชกุมารขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุด
สหปัญจศีลานิยาจามะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณ
ทังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมนังคัจฉามิ
ปานาติปา
ปาตาเวรมณีสิกขาปะทัง
ทิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
นายพินิจ บุญเลิศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน แห่งความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ พระเกียรติคุณใต้ฝ่าละอองพระบาท ซึ่งเป็นพระมิ่งมงคลด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาคุณที่ทรงปฏิบัติอย่างมากมาย สมเด็จพระบรมมหากษัตราธิราชทุกพระองค์ และยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ
กยานังนังทิ ปะโท ทิตังสุขัน สุโม ตังปะทัง อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสันตุสัพพะโล โคสัพพะโล โค วินา